มุกมึงอ่ะ
ฮะ
มุก
พวกไหนวะ
เอ๊
อ๋อไอ้พวกนั่นเหรอ
กูรู้มันอยู่
ตอนนั้นคือ มันไม่ได้อยู่ปี2หรอมั้ง
เออจังเลยแรกๆ
ตอนนี้มีแฟนแล้วเนี่ย
เออแล้วเพื่อนมันออกแล้วเหรอ
เพื่อนไหน
เพื่อนไอ้มุกอ่ะ
ไอ้อะไรวะไอ้ชมพู่เหรอ
เออ
ออกแล้วอุ้ยออกก่อนไอ้มุกอีกไอ้มุกออกเดือน กุมภากูแจ้งออกครั้งล่าสุดอะกุมภาพร้อมพี่มา พี่มาหนักแกไปแต่ว่า ตั้งแต่มีใครนี่แหละเลี้ยงกูอยู่ไปแป๊บนึงกูก็ได้แบบ ที่แรกอะกูเป่าเป็นพาร์ทไทม์เดือนหนึ่ง พอเดือนเมษาปุ๊บกูจะไปต่างใช่ไหมแต่กูไปแล้วเลยปรับเป็นฟรีแลนซ์เลย
มีอะไรเขาปรับเปลี่ยนระบบแล้ว
ไม่รู้อะกูยังไม่รู้เลย
กูไปดูงงหมดแล้วไอ้สัตว์แต่ก่อนแม่งถ้าพี่หยิบเองไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้ให้
เออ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  ใช่
เขียนเอา
ใช่ใช่ใช่ พรีเมียมมาเมื่อก่อนอะไม่ค่อยหนักแต่เดี๋ยวนี้เริ่มหนักแล้วเฮีย